สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดอาชีพแฟนอาร์ต พศุตม์หลังคบหาดูใจมานาน หก ปี เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะได้ออกมาโพสต์คลิปยกมือไหว้ขอโทษไม่รู้ว่าพระเอกดังอาร์ต พศุตม์มีแฟนนึกว่าเป็นผู้จัดการโดยเธอนั้นได้กล่าวว่าไม่รู้จริงๆว่าผู้หญิงที่ไปกับเขาคือแฟนเพราะหนูไปสืบๆมาก็คือเขาบอกว่าเป็นผู้จัดการหนูเพิ่งมารู้วันนี้พร้อมพี่ๆที่แท็กแฟนเขาแล้วมีรูปแฟนเขาออกมาในโซเชียลพร้อมยกมือไหว้และต้องบอกว่าไม่ธรรมดาวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอาชีพแฟนของอาร์ต พศุตม์หลังคบหาดูใจมานานถึง หก ปีโดยเธอนั้นขายหมูกรอบคอยช่วยอาร์ต พศุตม์อยู่หน้าร้านนั่นเองจนชาวเน็ตแห่ชมกันทั้งโซเชียลว่าทั้งสวยทั้งเก่งและขยันและในลุคของเธอที่ไม่ได้ไปขายของบอกเลยว่าสวยแซ่บระดับดาราเบอร์ต้นเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ